ไม่เคยสนใจเลยเรื่องออนไลน์เลย จนมีมาในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยครับนักเรียนก็ต้องออนไลน์ด้วย เราก็เลยต้องทำออนไลน์ไปด้วยในการสอนหนังสือ พอเรามาเจอคอร์สตัวนี้โครงการอันนี้ลองดูซิว่าเรียนไปแล้วเราจะได้อะไรบ้าง
ความรู้เรื่องของออนไลน์อะค่ะเป็นศูนย์เลย แต่พอมาเรียนเนี่ยเรียน 5 วันนะคะเรียนไปแล้วก็ลงมือทำเอาไปปรับใช้กับร้านของตัวเอง เห็นผลจริงๆนะคะเพราะว่าคนเริ่มรู้จักเริ่มเข้ามาทักในร้านมากขึ้น
แต่ในคอร์ส 5 วันสามารถที่จะทำให้เราค่ะ เปลี่ยนเป็นครูแล้วก็เป็นโค้ชที่ถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่นได้ ในปัจจุบันนี้ณตอนที่เราใช้โลกออนไลน์ เราสามารถย่นระยะเวลาในเรื่องของการที่เข้าถึงลูกค้าเนี่ยดีมากๆเลยนะคะทำให้ผลประกอบการนะคะจากที่พี่ว่าถ้าเทียบแล้วนะคะก็น่าจะบอกว่าหลายเท่าตัวทีเดียวนะคะ
ต้องบอกว่าแนนเองอะค่ะเป็นวิศวกรนะคะพนักงานประจำหรือว่าลูกจ้างมืออาชีพมา 20 ปี แต่ทำมา 20 ปีอะค่ะขยันที่ไม่ถูกที่อะ20 ปีมันก็ไม่รวย ถึงจุดจุดหนึ่งที่เราอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะมีรายได้เยอะๆและมีอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลา แต่ไม่มีเงินลงทุนเยอะ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้ไม่มีประสบการณ์และไม่อยากแบกรับความเสี่ยง ก็เลยหันเข้ามาศึกษา แล้วก็ลงมือทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ
เป็นคุณแม่อยากใช้เวลาว่างให้คุ้มค่าค่ะ ก็เลยมองหาธุรกิจออนไลน์ทำที่ไหนก็ได้ แถมมีรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าด้วยนะคะ
ปัจจุบันเป็นเจ้าของธุรกิจส่งออก แต่ทุกๆธุรกิจก็มีความเสี่ยง ก็เลยเปิดใจรับเทรนด์ใหม่กับธุรกิจออนไลน์ที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด
จริงๆต้องบอกว่าตัวนกเองทำมาแล้วไม่รู้กี่อาชีพ เจอมันทุกวิกฤตเลยโควิดเนี่ยมันทำให้ธุรกิจเราไปต่อไม่ได้ พอเราเจอวิกฤตแบบนี้เราก็เลยมองหาหนึ่งอาชีพ ตอนนั้นเราคิดว่าธุรกิจที่มันตอบโจทย์อะคือธุรกิจออนไลน์ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ทำธุรกิจออนไลน์ จนตั้งตัวได้อีกครั้งหนึ่ง
กระเป๋า 2 ออนไลน์
ถือเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับการรวมตัวกันของสี่สาวตัวแม่ โค้ชสอนออนไลน์ชื่อดัง นำทัพโดยโค้ชแจ่มสุนทรียภาพบุญโยธยาน เจ้าของกิจการส่งออก ที่รวมกับโค้ชดาวสวนีพงประพันธ์ศิริ โค้ชนกชนกพัฒน์นุ่มหมวก และโค้ชดรแนน ดรวรพันธ์จันทรากุลศิริ กับการจัดงานเปิดตัวโครงการกระเป๋า2ออนไลน์ สร้างอาชีพเสริมทักษะทางด้านการทำธุรกิจออนไลน์ โดยจะเป็นการเริ่มสอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน ทั้งการเลือกสินค้าและทำการตลาดในช่องทางออนไลน์ต่างๆ ทั้ง Facebook IG Line TikTok Google จนสามารถสร้างเป็นอีกหนึ่งอาชีพสร้างรายได้กระเป๋าที่ 2 นอกจากนี้ภายในงานยังได้จัดให้มีกิจกรรมถ่ายรูปแบบเก๋ๆพร้อมติดแฮชแท็กกระเป๋า2ออนไลน์ เพื่อสร้างและตอกย้ำคอนเซปต์ออนไลน์ง่ายๆทำที่ไหนก็ได้ แค่มีมือถือเครื่องเดียว โดยมี 2 แพ็กเกจให้เลือกคือ 1. แพ็กสร้างอาชีพปกติ 25,000 บาท พิเศษ 2,500 บาท 2. แพ็กเสริมทักษะปกติ 9,700 บาท พิเศษ 97 บาท
ทางริมนี้ก่อนเลยค่ะ
ดรแนนค่ะ
โค้ชแจ่มนะคะ
โค้ชนกค่ะ
โค้ชแม่ดาวค่ะ
อยากให้ช่วยพูดถึงโครงการในวันนี้สักนิดนึงค่ะที่มาที่ไปเกิดขึ้นได้ไงคะ
ก็โครงการกระเป๋า 2 ออนไลน์นะคะ ก็เกิดจากพวกเราทั้ง 4 คนนะคะที่ได้มีความต้องการในการสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางเพื่อความมั่นคงนะคะ รวมตัวกันแล้วก็จะส่งต่อความรู้ทักษะประสบการณ์ต่างๆ ที่เราได้มาทำธุรกิจออนไลน์แล้วประสบผลสำเร็จนะคะ ให้กับทุกๆท่านที่ต้องการสร้างรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าในช่องธุรกิจออนไลน์ค่ะ
ความน่าสนใจของโครงการนี้มันยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าคอร์สนี้นะคะโครงการนี้ค่ะจะช่วยในการเสริมทักษะหรือว่าสร้างอาชีพให้กับท่านที่สนใจธุรกิจออนไลน์ ซึ่งเราจะส่งต่อนะคะประสบการณ์ที่เราลองผิดลองถูกมาเนี่ยให้กับคนที่สนใจออนไลน์ตั้งแต่ยังไม่มีความรู้อะไรเลยค่ะ ตั้งแต่ความรู้เป็นศูนย์จนสามารถสร้างธุรกิจแล้วก็สร้างรายได้เป็นกระเป๋าที่ 2 ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ จัดหาสินค้าเทคนิคต่างๆนะคะ แล้วก็การทำธุรกิจออนไลน์บนทุกๆ แพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Instagram นะคะ TikTok หรือแม้กระทั่ง Google ค่ะ YouTube ให้กับทุกๆท่านจนกระทั่งสร้างรายได้ได้ โดยใช้มือถือเพียงเครื่องเดียว เราสอนง่ายนะคะ แล้วก็ลงมือทำได้จริงค่ะ และ
แต่ละ
ค่ะ
ค่ะต่อเลยค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะท่านที่สนใจที่จะมีสินค้าอยู่แล้วนะคะ มีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะเอาความรู้นะคะมาเสริมทักษะต่อยอดกับธุรกิจเดิมของท่านจนกลายเป็นกระเป๋าใบที่2ก็ได้ค่ะ
แต่ละท่านแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างคะสำหรับโครงการนี้
ก็ทางโค้ชแจ่มเองนะคะก็จะดูวางแผนโครงการนะคะแล้วก็เราจะเหมาะกับใครจะดำเนินโครงการให้ไปสู่มือทุกๆท่านที่ต้องการสร้างธุรกิจออนไลน์ได้อย่างไรนะคะก็จะเป็นฝ่ายวางแผนนะคะ
ส่วนนั้นก็จะเป็นโค้ชค่ะเป็นครูผู้สอนค่ะ
ส่วนเราก็จะเป็นดูแลทางด้านสื่ออะค่ะ
ต่อเลยค่ะ
สื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็การตลาดค่ะ เพื่อสื่อสารให้กับทีมได้เข้าใจแนวทางของโครงการนี้ค่ะ
ค่ะส่วนตัวน้องเองก็ ดูในส่วนของภาพรวมของโครงการทั้งหมดนะคะในเรื่องของกระเป๋า2ออนไลน์เลยค่ะ
เห็นว่าหลังจากนี้ทางตัวทั้ง4ท่านเองก็จะมีโครงการในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ที่ว่าจะมีการโรดโชว์อยากให้ช่วยพูดถึงตรงนี้ด้วยสักนิดนึงค่ะ
ก็โรดโชว์นะคะเราก็เตรียมค่ะโครงการกระเป๋า2ของเราเนี่ยค่ะไปสู่ชุมชนนะคะทุกจังหวัดเลยค่ะแล้วก็ใครสนใจนะคะเชิญนะคะรอเราก่อนนะคะเราจะพาทุกท่านสร้างอีกหนึ่งอาชีพสร้างรายได้กระเป๋า2เพื่อความมั่นคงในชีวิตในทุกๆจังหวัดเลยค่ะ
จังหวัดแรกล่ะคะพอจะบอกได้ไหมคะจังหวัดแรกที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้จะเป็นที่จังหวัดไหนก่อน
แอบบอกนิดนึงเนาะ
แอบบอกนิดนึงค่ะ
แอบบอกจังหวัดแรกน่าจะเป็นที่กรุงเทพเลย
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อด้วยอีสานนะคะเราต้องไปอีสานกันค่ะทางเหนือเราก็ไม่เว้นนะคะ
ทางเหนือก็มีค่ะ ทางเหนือเราก็มีทีมงานของเราค่อนข้างเยอะแล้วอะค่ะ เราก็จะไปต่อยอดไปดูแลอีกที่หนึ่งอะค่ะ เพื่อสร้างให้เขาเติบโต แล้วก็มีรายได้ที่มั่นคงค่ะ
แล้วก็ลงใต้ด้วยค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการใช้ระยะเวลาในการเรียนหรือว่าศึกษา ประมาณกี่วันอะไรยังไงบ้างคะ
คือคอร์สเราจะสอนกันประมาณ1สัปดาห์ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจค่ะเราจะมีการดูแลเรียนรู้แล้วก็ coaching ให้อะค่ะสำหรับท่านที่เข้ามาเข้าร่วมโครงการเสริมอาชีพสร้างอาชีพนะคะเราจะมีการเรียนรู้ปรึกษาให้ความรู้กันเรียนกันได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ
เห็นว่าคือคนที่สนใจเนี่ยไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องมาเอาสินค้าจากทางเราแต่คือถ้าเกิดคนที่มาเรียนเนี่ยมีสินค้าเป็นของตัวเองอยู่แล้วก็สามารถมาเรียนได้
ก็จะเป็นโครงการเสริมทักษะสร้างอาชีพได้ค่ะ
ของเราคือเหมาะกับทุกเพศทุกอาชีพอะค่ะ แล้วก็ทุกคนที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจว่าอยากจะมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งอะค่ะ ตอนนี้ค่ะยุคนี้เราก็ต้องมีรายได้อีกหลากหลายกระเป๋านะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นคงให้กับชีวิตแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ
อยากฝากอะไร
ค่ะต้องบอกว่าทั้ง2แพ็กเกจที่โครงการกระเป๋า2ออนไลน์เราได้นำเสนอไปอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาชีพแล้วก็เสริมทักษะนะคะอยากให้ทุกคนนะคะที่ตอนนี้กำลังมองหาอีกหนึ่งธุรกิจอีกหนึ่งอาชีพอีกหนึ่งรายได้เข้ามาอีกหนึ่งกระเป๋าอะค่ะเข้ามาร่วมเริ่มต้นไปกับโครงการกระเป๋า2ออนไลน์ด้วยกันค่ะ ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะก็ติดต่อได้ที่แฟนเพจนะคะ Facebook Fanpage กระเป๋า2ออนไลน์พิมพ์ภาษาไทยเลยค่ะ กระเป๋า2ออนไลน์นะคะแล้วก็ LINE แอดนะคะที่ @ นะคะมีแอดด้วยนะคะ The Pocket Two นะคะแล้วก็
สำหรับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ที่เบอร์ 0649539535 ค่ะ